สวัสดีค่ะกับเช้านี้กับสววัยห้าสิบแปดใกล้เกษียณ เรามากลิ้งเพื่อสุขภาพกันค่ะ การกลิ้งเป็นการออกกำลังกาย โดยการกลิ้งแบบฝืนธรรมชาติค่ะ เป็นการออกกำลังกำลังกายแบบฝืนธรรมชาติ เช้ามานี่ลิ้นก็จะพันกันหน่อย ก็จะมีความเจ็บปวดทุกส่วนในร่างกายเลยค่ะ ถ้าใครชอบการฝึกกลิ้ง การออกกำลังกายประเภทนี้ก็ต้องอดทนค่ะทุกคน ซึ่งสวก็อดทนสามเดือนเต็มๆในการฝึกกลิ้ง ปวดไปทั่วทุกร่างกายเลยค่ะ ถ้าใครทนได้ก็ดีค่ะ ก็จะได้ความแข็งแรง ความอึดความทน ได้ซิกแพคแถมมาแต่ว่าสวร่างกายก็แก่ตัวแล้ว ระบบเผาผลาญก็ไม่ดี ก็ได้แค่ความแข็งแรงก็พอค่ะ ฝึกกลิ้งแบบล้อยาวค่ะทุกคน กลิ้งเพื่อสุขภาพในวัยสว